เชื่อไหมว่าปัจจุบันหลายคนเนี่ยมักจะมองหาสินเชื่อเงินด่วนในรูปแบบของสินเชื่อบุคคลออนไลน์ เพราะว่ามันสมัครง่ายกู้ง่ายทำได้เองจากที่บ้านแล้วก็ประหยัดเวลามากๆ ฉะนั้นมันก็เลยเหมาะกับคนที่ต้องการเงินด่วนนะ ในช่วงเวลาเร่งด่วนมากๆ โดยสินเชื่อเงินด่วนส่วนใหญ่นะ ไม่จำเป็นเลยที่ต้องหาคนค้ำหรือว่ามีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เขาเองก็จะมีวงเงินมาให้คุณนะ แล้วก็คุณเนี่ยก็ผ่อนชำระแบบรายเดือน ดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงอะไรเลย ฉะนั้นคนที่ขอกู้เงินส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาเงินเนี่ยนะ เพื่อไปชำระหนี้ที่เขามีหนี้ที่อื่นเนี่ยมันมีดอกเบี้ยสูงกว่า เขาก็เอาไปต่อยอดธุรกิจก็มีเอาไปลงทุน รวมถึงเนี่ยเขาก็เอาไปจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตประจำวันของเขาด้วย คือเขาจะได้รู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวทางด้านการเงินขึ้นนั่นเอง แล้วสินเชื่อเงินด่วนเนี่ยน่าจะเหมาะกับใครใครจะกู้ได้บ้าง ก็ควรจะมีสัญชาติไทยนะ อายุเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แต่ก็ต้องไม่เกินอายุ เจ็ดสิบ ปี ควรจะมีฐานรายได้เริ่มต้นเลยนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หากคุณเองเนี่ยเป็นพนักงานประจำ อายุงานของคุณเนี่ยยังต่ำเลยนะคือ สี่ เดือน และถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระเนี่ยอายุกิจการของคุณก็ควรไม่ต่ำกว่า สาม ปีนะ ฉะนั้นเอกสารที่ใช้บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ดูเยอะอะไรนะ หากว่าคุณประกอบอาชีพอะไรอยู่เนี่ย ก็ควรจะมีบัตรประชาชนแล้วก็สมุดบัญชีธนาคาร ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานประจำนะ คุณก็ใช้สลิปเงินเดือน หรือไม่ก็หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ รวมถึง statement หก เดือน ส่วนคุณที่เป็นเจ้าของกิจการนะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระเนี่ยอาจจะต้องใช้ใบทะเบียนการค้า หนังสือรับรองการจดทะเบียน ทะเบียนผู้ถือหุ้น ใบแสดงหักภาษีหน้าที่จ่าย ใบพงด ใบพพสามสิบแล้วก็ statement หก เดือน ซึ่งบอกเลยว่าบางอาชีพเนี่ยนะ คุณไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนการค้าก็ได้นะ แต่ว่าคุณจะต้องแสดงหลักฐานตามความเป็นจริง ว่าคุณมีรายได้จริงจากที่ไหนบ้าง การที่คุณตัดสินใจขอสินเชื่อเงินด่วนเนี่ยบอกเลยว่ามันง่ายกว่าสินเชื่อบุคคลทั่วไปซะอีก เพราะว่าในเรื่องของความรวดเร็วกว่าแล้วก็ได้เงินเนี่ยตรงตามความต้องการกว่า รอผลเร็วกว่าด้วยนะ ไม่เกินหนึ่งวัน บางทีนะคุณไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือนก็ได้ ฉะนั้นมันก็เลยเอื้อกับอาชีพที่มีรายได้ไม่แน่นอนอีกด้วย โดยรวมแล้วนะสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าสินเชื่อเงินด่วนแบบนี้เนี่ยช่วยประหยัดเวลาได้มากแล้วก็ได้เงินก้อนทันใจอีกด้วย และแน่นอนเลยว่าการกู้เงินด่วนในช่วงเวลาที่มันเร่งด่วนจำเป็นแบบนี้ที่คุณต้องใช้เงินเนี่ยอยากให้คุณ มองหาบริการแบบนี้นะ แนะนำให้คุณมาใช้บริการของรีฟินดูนะ เขาเนี่ยเป็นสถาบันการเงินนะที่รวบรวมโปรโมชั่นจากธนาคารต่างๆเอาไว้ ฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้สินเชื่อกู้เงินด่วน สามารถเข้ามากรอกความต้องการในเว็บไซต์ได้เลยนะ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลจนเสร็จสิ้นกระบวนการทุกขั้นตอนที่สำคัญเนี่ยทุกคนสามารถใช้บริการได้ฟรีอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรีฟินหรือว่าเว็บไซต์ไหนก็ตามนะที่มีลักษณะเดียวกัน สามารถช่วยให้คุณกู้เงินด่วนออนไลน์ได้ง่าย พร้อมกับคุณเองก็จะได้รับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดอีกด้วย สอบถามหรือว่าปรึกษากับรีฟินได้ตลอดนะโทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า